ค่ะ ก็ พอใจละเดียวเดียว สวัสดีค่ะ คุณระดานะคะ ค่ะโดนเราจะไปกล่าวหา จะไปกล่าวหามันก็ไม่มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ารอดูว่ามันจะจริงไหมอะนะเพราะว่าแต่ว่าหลักฐานน่ะ หลักฐานมันมีร่องรอยการถูกกระทำชำเรานะคะ การถูกกระทำชำเราแล้วก็ณช่วงเวลาก่อนนั้นก็จะเห็นอยู่ด้วยกันนะคะก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็ เดินตามหลังกันไปลงไปห้วยบ้างอะไรบ้างก็ไปด้วยกันอย่างนี้นะคะค่ะ ก็ ถ้าเป็นภาพผู้เยาว์น่าจะไม่เข้าข้อนะคะ น่าจะเป็น ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ <laughs> น่าจะโดนข้อนี้เนาะน่าจะเข้าข้อนี้ <laughs> นะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือ ไม่มีประจักษ์พยาน เรื่องนี้ไม่มีประจักษ์พยานนะคะ ตอนนี้ร่างของน้องเตี้ยก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ไม่แน่ใจว่าพี่แดงเขาจะ อะไรนะ ชันสูตรหรือเปล่า <laughs> นะคะ เออ แต่ก็น่าจะ <laughs> พี่อุ้ย เออ ก็น่าจะไม่ได้ชันสูตรน่าจะเอาศพกลับมานะคะ เพื่อที่จะ ทำอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่าเอาศพกลับมาบำเพ็ญ ค่ะ <laughs> ต้องเอาให้เป๊ไปตรวจอสุจิแมนบอต้องตรวจอสุจิไหมใช่ไหมพี่น้ำมัน หนูว่าถ้าจะเอาให้คาหนังคาเขา มันจะต้อง ชันสูตรเนาะชันสูตรศพเนาะแต่พี่แดงเขาจะยอมหรือเปล่าไม่รู้นะค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าทุกคนมั่นใจ นะทุกคนมั่นใจว่าเป็นอีเป๋ค่ะ ทุกคนมั่นใจว่าเป็นอีเป๋ นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้น้องเตี้ยเขา น้องเตี้ยเขา มีโรคนี้อยู่แล้วอ่ะ เป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกอยู่แล้วนะคะ เออ ถ้าโดนกระทำอย่างนี้แล้วมันก็เลยไปเหมือนไปซ้ำแผลนะคะ <laughs> เอาไปชันสูตรพลิกศพหาผู้ร้ายใช่ค่ะ ไปตรวจดีเอ็นเอหนูว่ามันจะต้องหลงเหลือหลักฐานแหละว่าเป็นใครกระทำใช่ไหมว่าไม่ คอยจริงจังเนี่ยนี่ <laughs> พี่นางมัน <laughs> เออ ก็ต้องถามผู้ปกครอง ต้อง อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้ปกครองเนาะว่า อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ปกครองว่าผู้ปกครองจะตัดสินใจยังไงนะคะ อาจจะเอา รับศพมา เขาเรียกอะไรมาจัดการมา มา เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เอามาฝังเอามาอันนี้ก็พอนะคะ แต่ว่าทุกคนมั่นใจว่าน่าจะเป็นอีเป๋แต่ว่าไม่ณตอนนั้นมันไม่มีใครเห็นนะคะ ไม่มีประจักษ์พยานนะหลักฐานก็ไม่มีนะคะ ต้องใช้ถ้าจะเอาแบบคาหนังคาเขาต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ใช่ไหม บำเพ็ญกุศลใช่ คุณละ <laughs> ต้องแล้วแต่ผู้ปกครองเนาะแล้วแต่พี่แดงว่าจะเอาศพกลับมาบำเพ็ญกุศลหรือว่าจะ สืบเนาะ จะสืบว่าใครเป็นผู้กระทำเนาะแล้วก็มาเอาผิดเหรอหรือยังไง ถ้าเจอแล้วอะ <laughs> อสุจิตรวจแบบไหนล่ะ <laughs> ต้องนำขนไปพิสูจน์ ขนน่ะมันไม่เจอขนแต่แองมันไม่เจอขน มันไม่เจอขนในร่างเลย มันไม่เจอขนในศพเลยค่ะมันไม่มีหลักฐานอะไร ค่ะ ไม่โตคนเดียว ต้องใช้ไหม เนาะต้องถามผู้ปกครองนะอันนี้ต้องรอถามผู้ปกครองนะ แต่ขนเราไม่มี มันไม่ได้มีขนหมอยนะแต่แองมันไม่ได้มีขนหมอยเด้ หรือว่าจะต้องไปใช้อะไรนะ เครื่องอะไรนะ <laughs> มันไม่มีขนให้ไปไม่ให้ไปตรวจเด้ ถ้าไม่มีหลักฐานก็จะเป๋ไม่ได้แมน ไม่มีหลักฐานก็เอาผิดไอ้เป๋ไม่ได้นะแมนบอมันประจักษ์พยานก็ไม่มีนะเรื่องนี้นะ
ว่าพี่แดงจะติดใจเอาความหรือเปล่า
มันต้องอยู่กับผู้ปกครอง ผู้ปกครองว่าจะติดใจเอาความหรือเปล่าจะสืบเสาะหรือเปล่าว่าใครเป็นผู้กระทำ พี่น้อง
จะเอาผิดยายโซหรือเปล่า
ต้องเข้าเครื่องจับเท็จ <laughs> จับใส่เลยสามเนี่ยเหลือสามตัวสามหลังนี่จับไปเข้า นี่จับไปเข้าเครื่องจับเท็จเลย เออ เออ อีเป๋ อีกอลัมอีดากดำ เออ ไอสองตัว อีเป๋กับอีกอลัมเป็นตัวผู้ เออ เออ สวัสดีค่ะ คุณสุนี <laughs> เออ ก็ถ้าจะไปเอาเข้าจับเครื่องเข้าเครื่องจับเท็จน่ะ มันต้องมีแหละสักตัวเนาะแต่ว่าคนตัวที่น่าสงสัยนะตัวที่น่าสงสัยก็จะมีสองตัวเพราะมันเป็นตัวผู้ อีดากดำรอด งานนี้อีดากดำรอดนะ มันจะมีอีกอลัมกับอีเป๋สองตัวนี้แหละ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งค่ะ มันอยู่ที่ว่าผู้ปกครองนะจะเอาเรื่องเอาผิดไหม
เดโชเตรียมรูดเดโช
<laughs> เด็กน้อยเขาคุยกัน <laughs> เอาเราก็คุยกันเรื่องประเด็นของวันนี้นะคะ เราคุยเรื่องประเด็นของวันนี้ ซึ่งมันมีการเสียชีวิตนะคะ ของน้องเตี้ยเนาะเออ เสียชีวิตเพราะมดลูกอักเสบนะคะพอมดลูกอักเสบ แล้วเราน่ะ หาตัวคนกระทำผิดไม่ได้ เพราะอะไรไม่มีหลักฐานเราไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานจะปักปำนะ มีแต่ความสงสัยค่ะ เอาผิดไม่ได้จ้ะเอาผิดไม่ได้เนาะเรื่องนี้นะน่าจะเอาผิดไม่ได้ <coughs> คนก็มา คุณศรีสุขตาเองเนี่ยเป็นคนถามว่าเอาขนไปตรวจว่าซั่นมันบ่มีขนเนาะเออบ่มีแต่เทื่อแรกแล้วค่ะ <laughs> จ้านะคะ